เอาก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วในเกมนารูโตะนะครับ ก็วันนี้ ที่ขึ้นอยู่หน้านี้ก็คือ พอดีผมกด อ่าเปิด summon ไปครับ สามสิบเพชร อืม ในแพ็ค starter นะครับ ก็ จะมาให้เพื่อนๆดูกันว่า มันจะได้อะไรบ้าง อ่า ให้ดึงนะครับ ดึงแล้วก็ปล่อย ปล่อยไปเลยครับผม เอาแล้ว มาลุ้นกันครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้กี่ตัว มาดูกันครับผม โอ้โห สามสิบเพชรครับ ได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ที่เห็นก็มีใบเงิน สาม ใบ ใบทองแดง หก ใบ และใบทอง หนึ่ง ใบนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ ตัวแรก ใบเงินแร น่าจะเป็น สาม ดาว อิบิกิ โมริโนะ อ่า ตัวแรกครับผม อืม ต่อไป นี่ ไอ ไอตัวอ้วน very rare ครับ สี่ดาวแน่นอน โชจิ อิคิมาจิ อืม ตัวที่สามครับ สามดาว ชิบิ อืม ตัวที่สี่ครับ สามดาวอีกแล้ว ตัวนี้ ปึ๊บ ตัวที่ห้า ก็สามดาว อิ อิโนอิชิ อืม ตัวที่หกครับ อ้าว ตัวที่หกซ้ำ ตัวที่เจ็ด สี่ดาวครับผม ชิบะ อันนี้ใบทองครับ super rare อื้อหือ super rare นี่คือห้าดาว โอ้ย คาบุโตะครับ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ขออ่านนิดนึง อืม เหมือนจะเป็นสายฮิลนะครับผม อ่า ตัวที่แปด ตัวที่แปดผมซ้ำนะครับ ได้มาแล้ว ไอ้ตัวที่เก้าผมซ้ำได้มาแล้ว อันนี้ตัวที่สิบครับ บากิ เนี่ยครับก็ แพ็ค starter อันแรกครับผม อ่าสามสิบเพชร สิบตัว ก็ได้ประมาณนี้ นะครับห้าดาวหนึ่งตัวสี่ดาวสามตัว แล้วก็สามดาวหกตัว ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดแล้วก็ได้ตัวอะไรดีๆก็มา คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกัน ได้นะครับอ่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนดีบ้างไม่ดีบ้างแต่หลักๆก็ต้องเน้นที่ดาวไว้ก่อน ดาวเยอะเก่งแน่นอน ก็ใช้เวลาเก็บเพชรไม่นานครับเพราะว่าเขาแจกเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวจะผมจะให้ดูว่าผมเล่นไปถึงไหน ไปที่ Village Story Mode นี่ครับ ผมเล่นไปถึงแค่ stage สองเองนี่ stage สอง สองขีดสอง ก็ครบแล้วสามสิบเอ็ดเพชรอ่ะเห็นไหม แล้วก็เอาไปเปิด ก็คือ อันเนี้ยมันเหมือนแพ็คลดราคาครับ summon อันสามสิบเพชรเนี่ย เขาจะให้เราเปิดได้เพียงสามครั้งเท่านั้นอ่าเพราะว่า แพ็คปกติอ่ะสิบตัวจะห้าสิบเพชรถูกไหมครับอันนี้คือแพ็คสำหรับ starter อ่า สามสิบเพชรสิบตัวตกตัวละสามเพชรแต่เปิดได้สามครั้งเท่านั้นก็ลองมาเปิดกันดูครับผมว่าคุ้มนะ อ่า ผมว่าคุ้มอยู่ ก็วันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ ขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ ติดตามรับชม แล้วก็ ถ้ามีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลกันได้ครับ อ่าวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ